มาชิมฝีมือตัวเองค่ะ เห็นไหมคะทุกคน ยังไม่ต้องตั้งขึ้นหรอกเลย ผ่านจ้า นี่จะพาทุกคนมาเติมความหวานด้วยเมนูสังขยาฟักทอง มาดูวัตถุดิบของเราค่ะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องมีฟักทองเนี่ยควานเม็ดออกเรียบร้อยนะคะ ใบเตย น้ำตาลมะพร้าวค่ะ ไข่ไก่ วันนี้เราใช้แปดฟองนะคะ แล้วก็กะทิ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นตอกไข่ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวค่ะ ใครชอบหวานก็ใส่เยอะๆเลยนะคะ ตามด้วยกะทิค่ะ แล้วก็ทำการคั้นด้วยใบเตย อันนี้เราล้างมือแล้วนะคะ เมื่อส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วเราก็กรองเอา ทุกคนคะอย่าลืมใส่เกลือลงไปด้วยนะคะ เมื่อกี้ลืมบอกให้ทุกคนใส่เกลือ ก็จะทิ้งไว้อย่างนี้สักห้านาทีนะคะ รอให้ฟองเขาขึ้นมาให้หมดก่อนแล้วเราก็จะช้อนฟองของเขาออกให้หมด ครบห้านาทีแล้วนะคะ เราก็ทำการช้อนฟองที่ขึ้นมาออก หน้าฟักทองเราจะได้สวยๆ อ่า เรียบร้อยค่ะ ฟองอากาศหมดแล้ว ประมาณนี้นะคะ เราก็ทำการเทใส่ฟักทองที่เราเตรียมไว้ นี่ เทใส่ไปค่ะ ต้องเต็มมากนะคะทุกคน ประมาณนี้ค่ะ อ่า เรียบร้อย ทำการนึ่งค่ะ นึ่งไปเลยค่ะ หนึ่งชั่วโมง ไปค่ะ อีกหนึ่งชั่วโมงมาดูกันค่ะ มาทุกคน ครบหนึ่งชั่วโมงแล้วค่ะ มาดูกัน โอ้โห ได้อยู่ได้อยู่ มา เดี๋ยวคน มาดูผลงานสังขยาฟักทองของเรากัน มาฟังดู เชฟ ขออนุญาตผ่านะคะทุกคน เชฟ อุ้ย
เอ้าเกิดอะไรขึ้น
ทุกคน อุ้ย ทุกคนคะ
อุ๊ย
ทุกคน ทำยังไงมันถึงจะแข็ง แต่มันก็กินได้อยู่นะ
หรอ
อืม อืม
อืม
แต่มันก็อร่อยนะคะ
อร่อยแบบคิ้วขมวด กลัวทำเป็นกินได้
หรือเปล่า
มั้ง
แต่มันก็อร่อยนะ อืม อืม
หน้าตาอาจจะไม่สวยแต่ว่าอาจจะอร่อยนะ
ได้อยู่ได้อยู่ อืม ได้อยู่